ตำบักหุ่งจ้ามามามาเพิ่งตำแล้ว สไบนางใส่ปลาหมึก มาได้อจ้าพี่น้องมา ฝูงบินตำสิมากินก่อนเด้ฝูงบินตำอ่ะพี่น้อง ฝูงบินตำ
จะตับหมู
พี่น้องกินข้าวกับหยังแน่ตำบักหุ่งบ่ละ
เราก็ตำหุ่งเด้อครับ
ตำบักหุ่งเด้อนะ เออ
ยายได้หยิบตำบักหุ่ง
<laughs> ยำแหลกบ่นี่อันนี้
ยายทรงยายทรงอันบ่ได้ไปตัดผักมากินกับอ่ะกินผักนะ อากาศมันเย็นผักก็เหี่ยวคือมือคนล่ะพี่น้องเอ้ย
เด้อกินเจ้าเด้อ
เดี๋ยวนี้เอิ้นพี่น้องกินข้าวในละ เอิ้น
เดี๋ยวเอิ้นเอิ้น
พ่อลุงแม่ป้า ฮะ
เฮ็ดอันนี้
เฮ็ดอันนี้ เขาเป็นคุณหมอเด้ คุณหมอเหนียวครับ เอิ้นเอิ้นพ่อทุนมากินข้าวเนี่ย
เอาเอ้ยห้องเอ้ย เอ้ยดีพอทุนเร็ว
ตัวลูกนะกินเจ้า
เอ้ยแห้ง
มากินเจ้าเด้อแม่ คนบ่สิ
เออบ่ได้ซอยตอนนั้นสบายนาง
คุณไก่ไปนอนเห็นบ่ไก่เป็นไข่กะ มีไข่พร้อม
เฮ็ดบ่ยาย
ได้เผ็ดป่ะ
พอดีเตะใช้สามหมากเลย
มามามา เอาค่ะ
แล้วก็ยำบ่ค่อยได้ดอกจ้าแล้วอันฟันอันนี่เบิดแล้ว
ก้อนก้อนก้อนเลยล่ะ กินแต่น้ำมันนี่แหละ
คุยเลย
อันนี้อัน แจ่วแมงดาเด้อเนี่ยจ้าแจ่วแมงดา
แซ่บ
อันนี้ก็ต้มจืดหมูกับปากเป็ดเหลียกับซุปบักเขือยาว
มันไงมันบ่ซอย
บ่ได้บ่ได้ตัด
ช่วง
ลืมได้ละมีด
ช่วง
หยิบแล้วตัดตอนเดียว
<laughs> ว่ายายเห็นหยังสิว่าเด้อ
เจอจัก
ไปเหมือน กินยางไปเหมือนล้างมือไปล้างมือไป ล้างมือไปหน่อย
เขาก็สบายนางเร็ว กินมาสบายนาง
ไว้มันจะล้างข้อได้หน่อย
เออ
จะล้างข้อได้หน่อย
มันมักจัง
หายแท้ได้หน่อย
กินตัวจักหมูได้
กินข้าวกับหมูเด้อว่าซั่น
โอ้แซ่บแซ่บ
โอ้มันตก
ครับครับ อร่อยมาก
ตำบักฮุ่งได้
กินแบบบ้านๆเฮาล่ะพี่น้องวิถีอีสาน
ถ้ากินทั้งกิน
อยู่น้ำทงน้ำทา น้ำไฮน้ำสวน
มันจะพูดแล้ว
ไปไปครับฮะอืมอืม
สดโหลดสดได้
สดสดได้
มันเห็นบ่คุณ
เอาสด
<laughs> สดได้
มันเห็นไปคุณหาเลย
เดี๋ยว
เอาลองเบิ่งดู
ย่ายานบักเหนียวมันเฮ็ดแนวกินกระเด็น
จะใส่
เอาสดบังเหลือแซ่บวะ
อืมกินดอกแล้วมัน มันเจ็บเจ็บอืม
น้องโจไปไปจับหูมัน
ไปค่อยมือเนาะ
ล้างมือไป ล้างมือไปเมื่อ
ล้างแล้วจ้ะ
โอ้ยสามมือแม่แต่บูอยู่ห่างกับบี้ยองไม่ล่าง
ไปไปล้าง
อืม มันนั่งปุ้ย
อืมยังขึ้น เอากระโปรงหนี กระโปรงอ่อยมัน
แม่ ไอ้แม่
มากินแม่ข้าวตาไทยอ่ะ
กินก่อนกินก่อน เบิดก่อนเด้เตี๋ย
กินหมูแดง
แซ่บปานนี้เจ้
กินหมูให้แม่
พ่อใหญ่เสียดบาว่ากินว่ากินแบบมึงจักเจ้าว่ากินเมื่อวานเจ้
กินหมูเนี่ย กินหมูเนี่ย
กินหมูให้แม่
น่ะเบิ่งพวงมาไล่เลย
กินหมูเนี่ยกินบ่ได้
แม่กินนะ
ให้ยายทุน
กินหมูเนี่ยกินบ่ได้
เพิ่งมา เราอยู่ทั้งต้นบกม่วงเพิ่งลงมา
กินของแบบมะฮุง
กินแก้วแมงดาเด้อเห็นไหม
แกแมงดาเด้อเอิ้นไว้เนี่ย
แก้วแมงดาเด้อครับเอ้ย
ซื้อมาตะข้องถมถุงละสิบบาท
กินแก้วแมงดาเด้อครับพี่น้อง
รักก็อึดแต่แต่ว่าวิ่งพักเจ้
คือเขียวแท้
เดี๋ยวผัก
ไปยังไงลงไปเตี้ย
จัดผักมันมีแบบนี้
โอ้ตำหุงใส่
เดี๋ยวนี้ยังเนาะ
ยังไงจน
โอ้ยสบาย
เออเนี่ย
บ่สีมันกินเข้าใจ
อืม
มันบ่ได้จักเม็ดหรือเปล่า
หมดเลย
เหรอ มีเกี่ยวข้อตาย
เหงา
ตัวทุ่งกินได้
อืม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 
ท่านมันเหีย
จ้า
อืมจอมจอม อืม
นั่งอยู่บ้านสิแม่ มาพี่ใหญ่ครับที่เขามันไปนั่งเหรอ เร็ว นั่งลง
อย่าลงไปอยู่ตาราง
โอ้
เขาวแล้วก็ไปเมืองบกม่วงซอยที่ตัดไว้ซอยมา
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มื้อนี้เขาจะได้ซ้ำนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าอันนี้ สิเต็มลังแล้ว ซุมที่มันเหลือที่มันบ่มีขวัญไก่ว่าสิเอาไปดองไว้กินจ้ะ นี่เราจะเอาไปดองเอาไปดองไว้กิน นี่